ถ้าหายากขนาดนั้น งั้น ฉันขอแล้วกันนะ
คิดจะเอาบัตรคอนเสิร์ตของฉันไปให้แฟนท่านประธานอย่างนั้นเหรอ ฉันคงให้ไม่ได้หรอกค่ะ
ลายนะคะแม่คนนี้
ฉันเห็นเธอยากจน ฉันเลยให้ไปของขวัญรับน้องพนักงานใหม่
ท่านประธานย้ำว่าชุดนี้ห้ามให้ใครใส่นอกจากแฟนของท่านงานนี้เรามีโอกาสกำจัดเยบีมให้พ้นจากบริษัทแล้วค่ะ
จริงๆ
บีมไม่เชื่อ
จริงๆที่รัก
ไม่เชื่อ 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 ไม่เชื่อ
โถบีม ถ้าบริษัทผมไม่ขาดทุน ผมก็ซื้อรถหรูที่คุณอยากได้ให้คุณไปแล้ว
ไม่เป็นไร ถ้างั้นบีมจะเข้ามาช่วยคุณดูเอง จะได้รู้กันไปเลยว่าที่คุณบอกว่าบริษัทขาดสภาพคล่องทางการเงินมันจริงไหม
ปิดจ็อบก็ไม่ได้ ผลงานอะไรก็ไม่มี แบบนี้ สิ้นปีไม่ได้ขึ้นเงินเดือนแน่ๆ
นั่นสิคะ ดูทรงแล้วฝนต้องประหยัดกินประหยัดใช้ยันปีหน้าแน่ๆเลยค่ะ
ฉันว่า เราต้องทำอะไรสักอย่างแล้วแหละ
ฝนคิดออกแล้วค่ะ เราก็แค่หาของขวัญเพื่อเอาใจแฟนท่านประธานยังไงล่ะคะ
เออ ความคิดดีมาก ถ้าฉันคอยเอาใจ เอาของขวัญไปให้ รับรองท่านต้องพูดกับท่านประธานว่าให้ขึ้นเงินเดือนให้พวกเราแน่ๆ
เราไปหาของขวัญกันดีกว่าค่ะ
ไป โอ๊ย โอ๊ย
ผู้จัดการ เป็นยังไงบ้างคะเจ็บตรงไหนหรือเปล่า
เจ็บสิ ถามได้ เธอลองเอาหน้าผากไปโบกประตูแบบฉันดูบ้างไหมล่ะ
ขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ ฉันไม่เห็นว่าพวกคุณกำลังจะเดินออกมา
แล้วนี่เธอเป็นใคร
ฉันเป็นเด็กใหม่ค่ะ เพิ่งเข้ามาทำงานที่นี่วันแรก
ซุ่มซ่าม ไม่รู้จักระวัง เดี๋ยวก็ไล่ออกซะหรอก
สุดยอดไปเลย บัตรคอนเสิร์ตที่จองยากที่สุด แต่ฉันก็ได้มันมาแล้ว
งั้นเหรอ ถ้าหายากขนาดนั้น งั้น ฉันขอแล้วกันนะ <laughs>
เฮ้ย แต่บัตรนี้แฟนฉันเป็นคนจองมาให้นะคะ ฉันคงให้ไม่ได้หรอกค่ะ
ผู้จัดการคะ บัตรใบนี้ แฟนท่านประธานต้องชอบมากแน่ๆเลยค่ะ
ฮะ อะไรนะ คิดจะเอาบัตรคอนเสิร์ตของฉัน ไปให้แฟนท่านประธานอย่างนั้นเหรอ นี่ หลักฐานการจองก็ไม่มี หลักฐานการโอนจ่ายก็ไม่มีอีก ระวังนะ ไปถึงงานกาดเขาจะไล่แต่เพิดเอา เอ้าขอทางหน่อยจ้า
ไลน์นะคะ แม่คนนี้
ฉันรู้แหละ ที่ฉันเรียกทุกคนมาวันนี้ เพราะฉันจะสร้างกลุ่ม เพื่อหารค่าของขวัญให้กับแฟนท่านประธาน มีใครไม่เห็นด้วยไหม ถ้าไม่มี งั้นก็เชิญเข้ากลุ่มกันด้วย
นี่รีบเข้ากลุ่มเร็วๆสิ อย่าให้ผู้จัดการต้องโมโห
เรียบร้อยค่ะ
ครับท่านประธาน อะไรนะครับ ครับ ผมขอโทษนะครับ ผมจะรีบยกเลิกกลุ่มเดี๋ยวนี้เลยนะครับ ใครดึงท่านประธานเข้ากลุ่ม
ฉันเองค่ะ ก็ฉันเห็นผู้จัดการบอกว่า ทุกคนต้องหารกันเพื่อซื้อของขวัญให้แฟนท่านประธาน ฉันก็เลยคิดว่า ท่านประธานเองก็ต้องหารด้วยนะคะ
มันจะรู้มากเกินไปแล้วนะยายเด็กใหม่ ถ้าอะไรที่ผู้จัดการไม่ได้สั่ง ก็อย่าลีอาจทำ
ผมขอโทษจริงๆครับคุณหยกเดี๋ยวผมจะรีบตรวจสอบให้เลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ ใครปล่อยสินค้าให้ดร.ลาฟัต
ฉันเองค่ะ
เธอ ออเดอร์ล็อตนั้นฉันจะขายให้บริษัท CVM เธอเอาไปปล่อยให้คนอื่นได้ยังไง
แต่ ฉันเห็นว่าการที่เราขายให้บริษัท CVM ทำให้เราเสียโอกาสในการได้กำไรจากบริษัทอื่น เพราะบริษัท CVM ซื้อสินค้าเราในราคาต้นทุนนะคะ
แล้วใครเป็นคนอนุมัติ
ฉันเอง คุณขัดข้องตรงไหนเหรอ
ท่านประธาน
ท่านประธาน
คุณบีมเขาทำให้บริษัทมีกำไร คุณยังจะไปว่าเขาอีก ขอโทษเขาเดี๋ยวนี้
ครับ ขอโทษครับ
ทำงานมาตั้งนาน แค่นี้ก็คิดไม่ได้ แบบนี้ คุณก็ไม่ต้องมาเป็นผู้จัดการหรอก
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ ได้มาแล้วค่ะผู้จัดการ นี่เป็นชุดของแฟนท่านประธานค่ะ ท่านประธานย้ำว่าชุดนี้ห้ามให้ใครใส่นอกจากแฟนของท่าน งานนี้เรามีโอกาสกำจัดเยบีมให้พ้นจากบริษัทแล้วค่ะ
อ่ะ ฉันเห็นเธอยากจน คงไม่มีปัญญาหาชุดสวยๆใส่ ในวันเปิดตัวแฟนท่านประธาน ฉันเลยให้ไปของขวัญรับน้องพนักงานใหม่ เอาไปสิ เอา
ค่ะค่ะค่ะ หูยสวยจังเลยค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ นี่ถ้าไม่ได้ผู้จัดการให้ ฉันคงไม่มีวาสนา ได้ใส่ชุดสวยๆ หรูๆ แบบนี้แน่ๆเลยค่ะ
จ้า ขอให้เธอใส่แล้วก็สวยสุดๆไปเลยนะบีม
นี่คุณ สวยมาก คุณสวยที่สุดเลยนะครับบีม
หืมจริงหรือเปล่าคะ
จริงสิ แฟนผมสวยที่สุดในโลกอยู่แล้ว
แฟน
ใช่ คุณบีมเขาเป็นแฟนของผม ทำไมล่ะครับ
เปล่าครับ
ค่ะ ไม่มีอะไรค่ะ
แฟนผมเขามาช่วยดู ว่าทำไมบริษัทถึงไม่ค่อยมีกำไร ทั้งๆที่ขายสินค้าได้อย่างต่อเนื่อง ที่แท้ก็เป็นเพราะพวกคุณสองคน ที่แอบรับเงินและขายสินค้าในราคาต้นทุนนี่เอง
ท่านประธาน ผมขอโทษนะผมผิดไปแล้วครับ
ใช่ค่ะ ฝนก็ขอโทษค่ะฝนแค่ทำตามที่ผู้จัดการสั่งก็เท่านั้นเองค่ะ
นี่เธอ
จะจัดการสองคนนี้ยังไงดีคะที่รัก
ผมจะไล่พวกเขาออก
ไล่ออก โอ้ โห หมดกันหน้าที่การงานของฉัน
แล้วฉันจะไปทำงานที่ไหนล่ะเนี่ยประวัติเสียแบบนี้ใครมันจะไปรับ
โอ้ย
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน